สิ่งไหนที่ได้มายากมันล้วนมีคุณค่าต่อใจเสมอครับ สวัสดีเช้าวันพุธสำหรับครีเอเตอร์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังผมในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเช้าๆผมมาให้กำลังใจตื่นเช้ามาทุกคนคงจะเจอคลิปผมนะครับ ก็คงมาฮิวใจกัน มารับพลังบวกนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกอย่างสิ่งไหนที่ได้มาโดยยากล้วนมีค่าเสมอมันจริงๆนะครับ มัน ยังไงอ่ะ มันถูกต้องจริงๆนะครับ เพราะว่าการเป็นครีเอเตอร์ ผมรู้ว่าก่อนที่จะผ่านเครื่องมือตัวนี้มาได้ การสร้างรายได้จากเนื้อหามันสุดแสนระกำลำบาก มันกว่าจะได้มากว่าระบบจะอนุมัติให้เราใช้เครื่องมือนี้บอกเลยว่า ล้าครับ อ่า ไม่ว่าผมหรือว่าใครพี่ๆคนไหนก่อนจะได้มาก็ล้านะครับ พอได้มาแล้ว มันก็จะล้าอีกจุดหนึ่งก็คือมันจะอีกยกเลเวลขึ้นมาอีกจุดหนึ่งก็คือเราจะต้องแข่งกับตัวเอง ในการพัฒนาคอนเทนต์ตัวเอง ก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆ คือแบบวันหนึ่งเราอาจจะ ทำจนแบบเยอะ เยอะจนแบบเราไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์แบบไหน วิธีแก้ของผมนะครับ วิธีแก้เวลาที่เราตัน เวลาที่เราหมดคอนเทนต์ที่จะลงก็คือเรา อ่า ไปดูช่องใหญ่ ไปดูช่องใหญ่แล้วก็ไปปรับใช้ นำมาปรับใช้ให้เข้ากับช่องตัวเอง หรือไม่ก็ หาแนวใหม่ แนวใหม่อาทิเช่น เรื่องที่เราไม่เคยทำ เรื่องที่มันเป็นกระแส เรื่องที่ มันอาจจะขัดใจเราหน่อย อาทิเช่น เพลง การเต้น การแสดงออกในรูปแบบใหม่ ที่เราไม่เคยทำ อาจจะฝืนความเป็นตัวของตัวเอง แต่ เราไม่ได้ทำจนเสียบุคลิกภาพต่อของเรา เรายังอยู่ในรูปแบบกรอบเดิมของเรา ก็คือเราอาจจะสนุกครื้นเครงได้ แต่เราก็อยู่ในฐานของความเหมาะสม เพราะว่าเราไม่ได้เปิดตัวในครีเอเตอร์สายตลก ดังนั้นเราจะทำแบบโปกฮาไปเกินไปมันก็คงจะไม่ได้ แต่ถ้าใครทำได้ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่สำหรับผม ผมด้วยฐานะการเป็นทหารถ้าจะให้ไปตลกโปกฮาเกินไปมันก็คงจะ ไม่เหมาะสมสำหรับตัวผมเท่าไหร่ แต่ถ้าจะเป็นสไตล์แนวข้อคิด คำคม กำลังใจ หรือว่าความสนุกครื้นเครง บรรเลงฮา ความน่ารัก อันนี้ผมให้ได้เสมอครับ และก็พร้อมเป็นพลังบวกพลังใจให้พี่ๆทุกๆคนที่เข้ามาเป็น ครอบครัวแดนนลินด้วยกันนะครับ ดังนั้นนะครับ เทคนิคก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ เวลาที่พี่ๆคนไหนที่ผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้แล้วตัน ไม่รู้ว่าจะลงคลิปแบบไหนเวลา ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์แบบใด เพราะว่าเราลงไปเยอะแล้วก็ ทำตามที่ผมว่าไปนะครับ เมื่อข้างต้น ก็คือทุกคนจะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงและพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ ตัวผมก็เช่นกัน วันวันหนึ่งผมลงไปไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิป ผมก็ รู้สึกว่าตัวเองอาจจะหมดเหมือนกัน แต่ ด้วยความที่เป้าหมายเรายังอยู่อีกไกล เราจะหยุดแค่นี้ไม่ได้ เราจะหมดแค่นี้ไม่ได้ เราจะต้องพยายามผลักตัวเองให้หาคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอ ดังนั้นเราจะท้อไม่ได้เด็ดขาด ตราบใดที่ ระบบยังไม่ได้หยุดการสร้างรายได้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ตราบใดที่เรายังมีแรงที่จะทำอยู่ เราก็จงมุ่งมั่นเพียรพยายามแบ่งเวลาแยกแยะบริหารเวลาให้ดี ระหว่างส่วนรวมและส่วนตัว ทั้งงานหลักและงานรอง การเป็นครีเอเตอร์ไม่ง่ายเลยครับทุกคน ดังนั้นนะครับ ใครที่มี ความคิดความฝันอยากจะมีรายได้เสริม อยากจะสร้างรายได้ อยากจะหารายได้ทางอากาศ คุณก็ต้องพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ ทำให้ช่องมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ และเป็นที่รู้จักในด้านที่ดี เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกๆคนนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ทั้งมือใหม่และมือเก่าขยันสม่ำเสมอ อดทน ปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง คอนเทนต์ที่ดี มีชัยแน่นอน ดังนั้นเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง สุขสันต์วันพุธ ขอให้เป็นวันทำงานที่ดี แฮปปี้ มีความสุข ทำงานให้มีความสุข ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมวดแดนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ